สวัสดีครับ พวกเราครับกับรายการรักพงไพร by
Nature
Nature ครับวันนี้เราจะมาที่ไหนกันครับ
พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งแรกของกรุงเทพมหานครนะคะพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะท่านได้ เล็งเห็นโอกาสในการเรียนรู้ของเด็กท่านจึง จัดให้มีการก่อตั้งพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งนี้ขึ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปดูว่าเด็กๆเขาได้เรียนรู้อะไรจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ไปกันเล ย ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในข้างในพิพิธภัณฑ์ครับเดี๋ยวมาถามความรู้สึกน้องๆว่าเป็นไงบ้างครับจากได้เข้ามารู้สึกไงบ้างครับที่ได้เข้ามาข้างในนี้ครับ
มีความสุขค่ะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆค่ะ
มันเหมือนว่าเราอยู่ในห้องอาเซียนรู้จักอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โหขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หลังจากเราดูการแสดงไปครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นักแสดงทั้ง สี่คนให้ครับว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
สนุกค่ะ
อันนี้แสดงเป็นตัวอะไรครับ
เม่นค่ะ
เมนอันนี้แสดงตัวอะไรครับ
โอ้มันหนักมากเลยครับ เป็นคนตาครับ
เออ อันนี้สมจริงมากครับที่แสดงเป็นอะไรครับ
สิงโตครับ
ตัวครับอีกคน
วัวค่ะ
ครับ หลังจากที่เราได้แสดงกันแล้วครับ เราได้แนวคิดอะไรบ้างครับ จากเรื่องที่แสดงนะครับ
ความสามัคคีกับความพยายามครับ
อ่า ครับ ได้อะไรบ้าง
ความพยายาม
บอกว่าได้จากความสามัคคีและความพยายามครับงั้นมาชมที่ถัดไปต่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับน้องแพรนะคะน้องแพรรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาศึกษาดูงานที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างลูก
รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกมีความรู้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูแจ๋วแววนะคะคุณครูแจ๋วแววมีความรู้สึกยังไงคะที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดสำหรับนักเรียนที่เป็นผู้นำเยาวชนค่าย รักพงไพรของเรานะคะเยาวชนรักพงไพรซึ่งเป็นการปลูกจิตสำนึกนะคะให้เด็กๆเหล่านี้นั้นได้รู้จักในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณให้รู้จักรักชาติศาสตร์กษัตริย์
สวัสดีครับ วันนี้มาขอสอบถามว่ารู้สึกยังไงในกิจกรรมครั้งนี้ครับจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับผม
สวัสดีค่ะพี่จีจี้นะคะเป็นวิทยากรของค่ายเยาวชนรักพงไพรนะคะก็สำหรับค่ายเยาวชนรักพงไพรที่เราจัดในปีนี้ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงอะค่ะแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งคือมันเป็นความรู้สึกของความภูมิใจเนาะความภูมิใจความสุขใจแล้วก็คือ เรารู้สึกว่ากิจกรรมค่ายเยาวชนรักพงไพรอะค่ะมันเป็นอะไรที่ครบสมบูรณ์แบบเนาะสมบูรณ์แบบในเรื่องของ เป้าหมายที่สำคัญคือเราทำเพื่อเยาวชนทำเพื่อนักเรียนของพวกเราทำเพื่อให้เยาวชนได้มีมุมมองในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้เขาได้หวงแหน ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรว่าจะใช้ทรัพยากรยังไงให้มีความคุ้มค่าใช้ทรัพยากรยังไงให้เหลือตกทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานทำยังไงให้สัตว์ป่าอยู่กับเรานานๆแต่ใจเขาเห็นคุณค่าแล้วก็พยายามปลูกฝังเขามากๆในเรื่องตรงนี้ซึ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเด็กๆเขาสำนึกในเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีในการผ่านการทำกิจกรรมต่างๆเราพยายามจะสอดแทรกกิจกรรมพวกนี้ให้เขาได้ฝังลงไปเป็นการปลูกต้นไม้ในใจของพวกเขาให้พวกเขาได้เห็นว่าความยั่งยืนนะคะมันเกิดได้มันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดจากความร่วมมือและร่วมใจของพวกเราทุกคนมาช่วยเหลือกันพี่กลับมองว่าทุกวันนี้ การจัดค่ายต่างๆเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าเราหลงลืมไปเนาะในเรื่องของกิจกรรมเหล่านี้เราหลงลืมไปในเรื่องของการรักชาติศาสตร์กษัตริย์อะแต่สำหรับค่ายเยาวชนรักพงไพรอะเป็นการเอาทุกอย่างอะมารวมกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการรักชาติ รักศาสตร์แล้วก็รักกษัตริย์ เรามองว่าสิ่งพวกนี้ มันถูกหลงลืมไปทุกวันทุกวันแล้ว แต่ค่ายเราอะพยายามรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งที่พี่กล่าวไปทั้งหมดอะให้กลับมาอยู่ในค่ายเดียวได้อะซึ่งมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบ แล้วมันเป็นอะไรที่คิดว่า ควรจะต้องอยู่คู่ไปนานๆ แล้วก็คงจะต้องขยายต่อยอดไปให้อยู่คู่กับเยาวชนเราต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมคณะจัดทุกคน แล้วก็ทีมคุณครูที่เข้าร่วมทุกคนเนี่ยได้มาช่วยกันรวมพลังเนาะในการที่จะทำให้เยาวชนของเราอ่ะเป็นเยาวชนที่ดีและมีคุณภาพ เป็นเยาวชนที่รักในความ เป็นธรรมชาติ รักในความ รักชาติรักษารักกษัตริย์ให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบครบถ้วนสู้ๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ
โอ้โหฟังแล้วตื้นตันใจมากเลยครับ แต่ที่จะต้องปลูกฝังให้เด็กรักธรรมชาติรักทั้งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ปลูกฝังไปพร้อมๆกันครับไงก็ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณครั
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ
สำหรับกิจกรรมในสวนของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ จะมีการจัดนิทรรศการของในส่วนของหลาย ๆ กระทรวงนะคะ รวมอยู่ภายในนี้เนาะก็จะมีหลัก ๆ จะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ กระทรวงการเกษตรและสหกรณ์และที่สำคัญไฮไลท์ของเราเลย นั่นก็คือในส่วนของค่ายเยาวชนรักพงไพรนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจนักเรียนนะคะ และคุณครูที่เข้ามาร่วมกันร่วมมือร่วมใจนะคะ ในการจัดทำบูธนะคะเทศกาลนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ